ลับบ้านเราเนี่ย
มาก็อยากกลับ มานอนนี่ มานอนตรงไหน ให้นอนตรงนี้ใช่ไหม โอเค มานอนได้
เราอยากกลับบ้านเนี่ย มันผิดตรงไหน
นอนกี่วัน ให้นอนกี่วัน ตกลงนอนกี่วัน ถามเขาดิ พวกหนูนอนในนี้เนี่ย ตกลงนอนกี่วัน
ค่ะ พี่ถามหน่อย เห็นบอกว่าในโซเชียลฝั่งกัมพูชาบอกว่าวันนี้ด่านเปิดเหรอ ถึงมากัน
เปิด เมื่อกี้เขามาบอกเมื่อกี้อะ คนกัมพูชามาบอกเมื่อกี้อะ
เขาบอกว่ายังไง
รอฝั่งไทยเปิดให้ แต่พูดจริง ฝั่งนี้พูดจริง แล้วฝั่งนู้นบอก
ที่เขามาบอกว่ารอฝั่งไทยเปิดให้ก่อน เพิ่งจะฝั่งเขมรเปิดให้ ทีนี้ฝั่งไทยมาบอกว่ารอฝั่งเขมรก่อน เราจะเอายังไง ฝั่งไหนไม่เปิดให้กันแน่ คนที่เดือดร้อนน่ะคือประชาชนตัวเล็กๆ ตาดำๆ ไม่ใช่พวกคุณที่นอนดีอยู่ดีกินดี
ตกลงยังไง หนูไม่มีเบอร์ฝั่งกัมพูชาเลย หนูมีเบอร์ หนูก็โทรไปถาม
คุณป้าเขมรซวยแล้ว โดนตำรวจเจ้าหน้าที่พังแดนอยู่ชายแดนรวบตัวได้นะครับ กำลังจะกลับประเทศกัมพูชานะครับ แต่ก็ไปไม่รอดนะครับ ไม่ทันได้กลับบ้านนะครับ โดนเจ้าหน้าที่อยู่พังไทยกักตัวไว้นะครับ จับได้นะครับ เพราะว่าไม่มีเอกสารเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ เข้ามาในเมืองไม่มีใบอนุญาตนะครับ ก็เลยโดนข้อหาไม่มีบัตรนะครับ ไม่มีเอกสารนะครับ กราบสบายดี สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนนะครับ ผมมาพบพ้อกับวินบ่าวลาวคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทักทายสบายดีลุงป้าน้าอาอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่พังไทยพังลาวเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดนะครับผมพี่น้องครับ ป้าเขมรหรือว่าคุณป้าเขมรเนาะ แกก็คงน่าอายุเยอะแล้วนะครับ แกได้กลับบ้านไปนะครับ จะกลับบ้าน จะกลับไปอยู่ประเทศกัมพูชานะครับ ล่าสุดนะพี่น้องนะ ไปไม่รอดนะครับ ไม่ทันได้กลับบ้านนะครับ โดนเจ้าหน้าที่อยู่ชายแดนฝั่งไทยนะครับ รวบตัวได้นะครับ จับไว้กักตัวไว้ก่อนนะครับ ทำตามกฎหมายที่ประเทศไทยกำหนดไว้นะครับ ไม่มีบัตร ไม่มีใบอนุญาต แล้วก็เมื่อก่อนนะครับทุกคน ป้าท่านนี้ก็เคยเป็นไปขอทานนะครับ เคยนั่งขอทานอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ นี่แหละครับ บาปกรรมสิ่งที่ป้าเขาทำไว้กับประเทศไทยนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ จากปากของเขานั้น เขาพูดหลายอย่างมากนะครับ ทุกคนบาวินก็จำไม่ได้ บาวินมีคลิปนะครับ เดี๋ยวบาวินจะให้ทุกคนได้รับชมกับบรรยากาศหรือว่ากับคลิปเสียงที่ป้ากัมพูชาคนนี้พูดไว้ในคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ
เราไม่อยากอยู่ประเทศไทยอีกแล้ว เราอยากกลับบ้านเรา
พี่พูดภาษา
อยากได้อะไรเราแค่อยากกลับบ้านเรา เราไม่อยากอยู่ประเทศไทยอีกแล้ว เราอยากกลับบ้านเรา เราจะนอนตรงนี้ฉี่ตรงนี้ขี้ตรงนี้ ไม่ได้เจอ โปลิสเขมร หรือมนตรีเขมรสักคนเลย แต่เขาก็บอกว่าฝั่งเขมรไม่ให้เราไป
ยังไม่ได้เจอสักคนเลยพวกนั้นเนี่ย
ถ้าไม่ให้เราไปเราจะออกไปเองเราไปคุยกับ ฝั่งกัมพูชาเอง
อ๋อ
ปล่อยให้เขาเปิดประตูเราจะไปคุยกับประชากัมพูชาเอง อยากดูว่าประชาชนกลับไปบ้านเขาจะให้เข้าไหม
เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าฝั่งไทยเขาก็พร้อมที่จะให้กลับอะค่ะแต่มันติดปัญหาอยู่ฝั่งกัมพูชาที่เขาไม่ยอมให้เปิด
ก็นี่แหละถ้าเขาพร้อมให้กลับ
อ่า
พวกหนูก็จะออกไปถ้ากัมพูชาไม่ให้กลับเดี๋ยวหนูจะไปดันข้างกัมพูชาเอง
อ๋อ
ใช่ หนูจะไปดันข้างกัมพูชาเอง ถ้าพวกเราไม่ให้กลับอะ
ทางไทยยอมเปิดหรือยังนี่
ถ้ารักชาติรักประชาชนจริงต้องให้ประชาชนกลับไปไม่ใช่มาเอาประชาชนมาไปอย่างนี้
คือมันมีข่าวมาว่าฝั่งไทยก็พร้อมอะแต่ว่าฝั่งกัมพูชาเขาอาจจะยังไม่พร้อมเปิดประตู
จริงไหม คนนี้จริงไหม
อ่า
คนนี้จริงไหม ก็บอกว่า
พูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริงไหม
เพราะว่าการจะเปิดด่านเนี่ยค่ะมันต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายก่อนมันไม่สามารถที่จะฝั่งไทยไม่สามารถที่จะเปิดได้ฝั่งเดียว
ก็ พวกหนูบอกแล้วถ้าฟังไทยอ่ะเขาให้ออกใช่ไหมพวกหนูอ่ะจะไปคุยกับฝั่งกัมพูชาเอง
พวกฉันจะลงไปเลย
พวกหนูจะลงไปเลย
ถ้าคนไทยเปิดอ่ะหนูก็ลงไปเลย
จะไปประท้วงกับหน้าประตูเลย
แล้วถ้า
ถ้าเขาไม่ให้ออกอ่ะ
ไหม
วันนี้ไม่มีการผ่อนปลนนะคะจะทำยังไงกัน
ก็นอนตรงนี้นอนตรงนี้
ก็รอตรงนี้เลยใช่ไหม
นอนตรงนี้เลยไม่ให้ไปไหน
ถ้าไม่ให้ไป ถ้าไม่ให้ไปก็นอนตรงนี้ฉี่ตรงนี้ไม่ไปไหนทั้งนั้น
ไม่ไปไหนทั้งนั้น ต้องใจเปิดด่าน อยู่กี่วัน ยอมอยู่
โอเคค่ะ
ก็พวกหนูไม่กลับแล้วพวกหนูก็ยอมตัวเองก็บอกว่ายอมกลับบ้านพวกหนูไม่อยู่ ไม่อยากอยู่ประเทศไทยอยู่ทำอะไรอีกขนาดแต่หนูอะฝากลูกฝากเงินให้ลูกใช้ก็ฝากไไม่ได้ โอเค ก็หนูอยู่ทำไม หนูไปทำงานประเทศหนูดีกว่า แต่นี่หนูมาแล้ว จะไม่ให้ผัวหนูออก ให้ผัวหนู
ฝั่งไทยไม่ให้เปิด ฝั่งไทยไม่เปิด ฝั่งไทยบอกว่ากัมพูชาไม่ให้ไป ว่ายังไง จะเอายังไง
คุณคิดยังไงนะ
โยนใส่กันมา โยนใส่กันไป
ไม่ เขาออกข่าวเขาก็รู้ ไทยไม่เปิดให้ กัมพูชาไม่เปิด หรือก็คนไทยไม่เปิด ภาคไหนอะ
มาทำร้ายประชาชนมันไม่ได้นะ เราเป็นประชาชนนะ เราก็อยากกลับบ้านเรา
ทำไมเราเปิดแล้ว ทำไมเขาเปิดแล้ว เขาบอกว่าคนไทยไม่เปิด ไม่ยอมเปิดอะ ทำไมเขาเปิดแล้ว คนไทยไม่เปิด
ว่าทางไทยเขา หนูทำงานไม่ได้ รอตั้งแต่เที่ยงแล้ว
ก็ถ้ายังไม่มีความชัดเจนก็กินนอนอยู่เนี่ย
ถ้าไม่มีความชัดเจนก็กินนอนอยู่นี่ ไม่งั้นก็พากันบุกไปเลย ดูว่าทหารจะยิงเราตายไหม ถ้าเราบุกไปทหารจะยิงเราตายไหม จะยิงประชาชนตัวดำๆนี่ตายไหม ถ้าไม่ปล่อยเราออกไป เราจะบุกไปจริงๆ เลย
ได้เลย
ออกมา ไม่ออก ฉันจะขี้ตรงนี้ ขี้ตรงนี้ พวกเราอยากกลับบ้าน เราอยากกลับบ้านอย่างเดียว เราไม่อยากอยู่ที่นี่ ทำไมอะ เราแค่กลับบ้านเราอะ มันยุ่งยากขนาดไหน เราแค่อยากกลับบ้านอะ
ไลฟ์สด เดี๋ยว